สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตยอดของเครื่องบินรบล่องหนจากทั่วทุกมุมโลกก็แล้วกันนะครับผมซึ่งใน EP นี้ผมจะนับทั้งเครื่องบินที่มีประจำการอยู่จริงณชั่วโมงนี้เลยนะตอนนี้รวมไปถึงดีลการสั่งซื้อที่มีการตกลงกันแล้วด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ช่อง Blue Phoenix เนี่ยเคยทำคอนเทนต์ลักษณะนี้เอาไว้ตั้งแต่ช่วงของปี 2022 ไปแล้ว และตอนนี้ก็เข้าสู่ปี 2026 ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตตัวเลขกันอีกครั้ง พร้อมกับขอบอกข่าวสักเล็กน้อยนะครับผมทุกคนเกี่ยวกับช่องด้วยว่าตอนนี้ช่อง Blue Phoenix กลับมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ยอมรับตรงๆเลยว่าเจอปัญหาทางด้านการเงินค่อนข้างหนัก จนต้องพาทีมงานย้ายไปทำงานที่ช่อง The Thai War ผมก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยทุกอย่างคงจะราบรื่นขึ้นแล้วนะ และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ 10 กองทัพที่มีเครื่องบินรบล่องหนมากที่สุดในปี 2026
And you're the one that let me down. I'm looking at myself.
มาเริ่มกันในอันดับที่ 10 นะครับผมเปิดมาก็เป็นประเทศในเอเชียเหมือนกันนั่นก็คือเกาหลีใต้ มีเครื่องบินรบล่องหนจำนวน 60 ลำ ซึ่งทั้งหมดเป็น F-35 รุ่น A ขึ้นลงปกติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกาหลีใต้ถือว่าซื้อได้ถูกมาก เพราะราคาเฉลี่ยต่อเครื่องเนี่ยอยู่ที่ลำละ 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ จากมูลค่าสัญญารวมประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมครบทั้งเครื่องยนต์ อุปกรณ์ ระบบสนับสนุน และแพ็กเกจต่างๆ และอย่าลืมว่าในอนาคตเกาหลีใต้ยังมีแผนจะซื้อเครื่องบินรบล่องหนที่ผลิตเองภายในประเทศ นั่นก็คือ KF-21 บูลแมร์อีกจำนวน 40 เครื่อง ตามนโยบายของรัฐซึ่งราคาต่อเครื่องถือว่าโหดพอสมควร หลายฝ่ายมองกันว่าไปซื้อ F-35 น่าจะคุ้มกว่า เพราะราคาที่มีการประเมินกันเนี่ยรุ่นพื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง แต่ถ้าเป็นรุ่นอัปเกรดเต็มรูปแบบบล็อก 2 ตัวเลขกระโดดขึ้นไปสูงถึงกว่า 112 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง แต่ยังไงซะทั้งหมดที่ผมพูดมาเหล่านี้นะครับผมก็เป็นเครื่องบินรบล่องหนทั้งหมดนะ ถือว่าดูดีเลยแหละนะสำหรับอนาคตเครื่องบินรบล่องหนของเกาหลีใต้ อันดับที่ 9 คือประเทศฟินแลนด์ เครื่องบินพวกเขาเนี่ยทั้งหมดเป็น F-35 รุ่น A จำนวน 64 ลำดีลของฟินแลนด์ต้องบอกเลยว่าโหดมาก เมื่อรวมทุกรายการแล้วมีมูลค่าสูงถึงกว่า 9,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งราคานี้ตามการประเมินของสื่อหลายสำนักระบุว่า ไม่อยากจะนำมาเฉลี่ยเป็นราคาต่อเครื่องเพราะฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศ partner ร่วมวงในการผลิตทำให้ดีลดังกล่าวรวมถึงการส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วน F-35 ภายในประเทศด้วย แต่หากนำมาเฉลี่ยจริงๆแล้วราคาต่อเครื่องเนี่ยถือว่าจะกระโดดขึ้นมาสูงมากนะครับผมอยู่ที่ลำละ 147 ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวดังนั้นกรณีของฟินแลนด์จึงขอเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่ควรนำตัวเลขราคาเฉลี่ยต่อเครื่องไปอ้างอิงตรงๆเพราะโครงสร้างดีลแตกต่างจากประเทศอื่นอย่างชัดเจน อันดับที่ 8 คือประเทศออสเตรเลีย จากการสั่งซื้อในช่วงของปี 2024 ตัวเลขยืนยันอยู่ที่ 72 ลำ ออสเตรเลียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศในโครงการพหุภาคี ซึ่งถือว่าได้ราคาต่อเครื่องค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมอยู่ที่ลำละ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องบินทั้งหมดเป็น F-35 Lightning รุ่น A แต่แม้ราคาต่อเครื่องจะดูไม่สูง แต่ออสเตรเลียยังต้องเพิ่มงบประมาณในการจัดซื้อครั้งนี้อีกกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้มูลค่าโครงการโดยรวมเนี่ยพุ่งสูงไปถึงกว่า 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ งบส่วนนี้เนี่ยถูกนำไปใช้กับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่สำหรับ F-35 ทั้งหมด รวมถึงระบบสนับสนุนทางด้านการบิน ชุดอุปกรณ์การฝึกและอะไหล่สำหรับการบำรุงซ่อมแซมในระยะยาวด้วย หากนำงบทั้งหมดมาเฉลี่ยต่อเครื่องเนี่ยราคาที่แท้จริงนะครับผมจะทะลุถึงกว่า 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำกันเลยทีเดียวนะ อันดับที่ 7 ถึงแม้จะมีจำนวนไม่มากแต่ขีดความสามารถในการเปิดการโจมตีกลับเหนือชั้นอย่างชัดเจน นั่นก็คืออิสราเอล ในความเป็นจริงและอิสราเอลมีการสั่งซื้อ F-35 รวมทั้งหมด 75 รายการนะครับผมและหลังจากนั้นยังมีการอัปเกรดเพิ่มเติมโดยการใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบสื่อสารและระบบเซ็นเซอร์ของตนเองเข้าไปแทนที่บางส่วนเทคโนโลยีจากสหรัฐจนทำให้ F-35 ของอิสราเอลถูกเรียกกันโดยทั่วไปว่า F-35 รุ่นอาเดีย ซึ่งปัจจุบันอิสราเอลได้รับมอบเครื่องบินแล้วทั้งหมด 46 ลำและแม้จำนวนจะไม่มากแต่ก็กล้าเปิดการโจมตีจริงทั้งการถล่มเป้าหมายในฉนวนกาซาและการสังหารแกนนำในเลบานอน อิหร่าน เยเมนอย่างต่อเนื่อง โดยราคาเฉลี่ยของสื่ออิสราเอลรายงานระบุว่า F-35 ของอิสราเอลมีราคาประมาณลำละ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเครื่องบินทั้งหมดอิสราเอลใช้งานก็จะเป็น F-35 Lightning II รุ่น A ก่อนนะครับผมก่อนจะนำมาดัดแปลงทีหลัง และก็เป็นประเทศเดียวอีกด้วยในโลกที่สหรัฐอนุญาตให้อัปเกรดระบบเองได้ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองเห็นว่าระบบเรดาร์ระยะการค้นหามันไม่ได้สูงนะแต่เรื่องของความแม่นยำเนี่ยระบบจากอิสราเอลค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยแหละ
Way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay.
อันดับที่ 6 อยู่กันต่อในยุโรปคือสหราชอาณาจักร จากรายงานดีลการซื้อขายทั้งหมด 3 ครั้งรวมกัน 75 ลำ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสหราชอาณาจักรถือเป็นลูกค้าชั้นดีของเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งอย่างแท้จริงนะครับผม เพราะพวกเขานั้นจัดหา F-35 รุ่น B Lightning II เนี่ยมาแล้วมากถึงกว่า 63 ลำ ส่วนที่เหลือเป็น F-35 รุ่น A จำนวน 12 ลำ ซึ่งจัดหาไว้เพื่อใช้งานร่วมกันกับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นควีนอลิซาเบธทั้ง 2 ลำของกองทัพเรืออังกฤษ ในด้านของราคารุ่น F-35B มีราคาสูงกว่าอยู่แล้วแหละนะ เฉลี่ยประมาณลำละ 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รุ่น F-35A ถือว่าซื้อได้ค่อนข้างถูกกว่าอยู่ที่ประมาณลำละ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่ก็คือเครื่องบินรบล่องหนทั้งหมดของอังกฤษซึ่งเป็นแบบเดียวกันหมดเลย คือ F-35 Lightning II รุ่นล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาเครื่องบินที่กำลังขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในตลาดโลกณตอนนี้ อันดับที่ 5 เป็นประเทศที่หลายคนไม่อยากจะเชื่ออย่างแน่นอนอย่างรัสเซีย จะมาอยู่ในอันดับนี้ได้ ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากสถานการณ์สงครามในประเทศ เพราะดีลการสั่งซื้อเครื่องบินรบล่องหนของรัสเซียณปัจจุบันนี้มีเพียงแค่ 76 ลำเท่านั้นเอง แม้จะมีการส่งมอบไปแล้วบางส่วนในการประเมินในช่วงของปลายปี 2024 อยู่ที่ประมาณ 30 ลำ แต่สิ่งที่น่าสังเกตมากก็คือตั้งแต่ปี 2025 กลับไม่มีรายงานเลยว่าซู 57 เข้าประจำการเพิ่มเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับสำหรับรัสเซียหลายฝ่ายมองว่าสาเหตุสำคัญมาจากการที่รัสเซียติดพันอยู่กับสงครามมากเกินไปงบประมาณจำนวนมหาศาลถูกทุ่มไปกับการทำสงครามในยูเครน ไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่โดรนน้ำมันรวมถึงค่าใช้จ่ายทางด้านบุคลากร ซึ่งใช้ไปอย่างมหาศาลผลกระทบจึงไม่ได้เกิดกับแค่ซู 57 เท่านั้น แต่ยังรวมถึงโครงการอื่นๆอย่าง T-14 อาร์มาตาหรือยานรบสมัยใหม่อย่าง Terminator คูกาเน็ต 25 ที่ถูกมองว่ายังผลิตออกมาใช้งานได้น้อยมาก และแทนที่รัสเซียจะเร่งการผลิตยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่พวกเขากลับหันไปพัฒนาโดรนโจมตีเป็นหลัก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนโดยเฉพาะโดรนที่สามารถทำลายรถถังตะวันตกได้อย่างจริงจังอย่างแลนเซตทั้งเอบ้าจากสหรัฐและลีโอพาร์ด 2 จากเยอรมัน
Six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. I think I'm going crazy.
อันดับที่ 4 คือประเทศอิตาลี ซึ่งถือว่าเป็นชาติที่กระโดดขึ้นมาอย่างชัดเจนจากอันดับก่อนหน้า โดยมีเครื่องบินล่องหนในแผนประจำการทั้งหมด 115 ลำ โดยอิตาลีมีการสั่งซื้อรุ่น F-35A และรุ่น B แบบขึ้นลงแนวดิ่งเพื่อรองรับกับการใช้งานร่วมกันบนเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของพวกเขาอย่าง ITS Cavour ในเรื่องของราคาต้องบอกว่าอิตาลีได้เปรียบพอสมควรมาเป็นหนึ่งในประเทศ partner ของสหรัฐที่ร่วมพัฒนาโครงการ F-35 มาตั้งแต่แรกทำให้ F-35 ในมือของอิตาลีได้ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศ โดย F-35 รุ่น A มีราคาประมาณ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ ขณะที่ F-35 รุ่น B จะอยู่ที่ราคาประมาณ 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำเท่านั้น อันดับที่ 3 ตกเป็นของประเทศญี่ปุ่นประเทศที่ครองตำแหน่งนี้ จากจำนวนเครื่องบินรบล่องหนจากสหรัฐเป็นจำนวนมาก อย่าง F-35 รวมกันทั้งหมด 147 ลำ โดยแบ่งออกเป็นรุ่น F-35A จำนวน 105 ลำ และสำหรับขึ้นลงแนวดิ่งอย่างรุ่น B จำนวน 42 ลำ ในส่วนของวงเงินการซื้อขายสหรัฐได้แจ้งตัวเลขไว้ในเอกสารอย่างเป็นทางการระบุว่า มูลค่ารวมดีลนี้อยู่ที่ประมาณ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วทำให้ญี่ปุ่นได้ราคามาตรฐานเดียวกันกับประเทศพันธมิตรของสหรัฐรายอื่น โดย F-35 รุ่น A มีราคาประมาณลำละ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ F-35 รุ่น B อยู่ที่ลำละ 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยสำหรับ F-35 รุ่น B ของญี่ปุ่น จะนำไปประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นอิซุโมะทั้ง 2 ลำเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการรบทางอากาศในภูมิภาคอย่างเต็มรูปแบบ และต้านทานอำนาจทางการทะเลของจีนและรัสเซียต่อไปนะครับผม
I'm hot, bitch, like a hot bitch, this tough. I said I got this, none of this Pop shit, I drop this, turning back the clock to rock shit. I cop it, said knock knock, I'm on this. I'm hot bitch, like a hot bitch, that's topless.
อันดับที่ 2 เป็นของเอเชียและเป็นชาติที่หลายฝ่ายมองว่าปีนี้เอาชนะรัสเซียได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือจีน มาพร้อมกับดีลการซื้อเครื่องบินรบล่องหนทั้งหมดประมาณ 360 ลำ ซึ่งตัวเลขนี้รวมทั้งเครื่องบินเฉินตู J20 และเซินหยาง J35 และ FC31 ครบทั้ง 3 รุ่น โดยจำนวนนี้รุ่นที่มีการขายดีมากที่สุดคือ J20 นะครับผมถึงกว่า 300 ลำ ตามข้อมูลการสั่งซื้อและการประจำการซึ่งถือเป็นเครื่องบินรบล่องหนตัวโหดตัวเด่นของฝั่งจีนเขา ตามการรายงานจากทางข้อมูลทางการทหารราคาประเมินของ J20 อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ส่วนรุ่นที่ถูกที่สุดจะเป็นเซินหยาง J35 ซึ่งนักสังเกตการประเมินราคาไว้ค่อนข้างกว้างนะตั้งแต่ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง 85 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับผมสำหรับเครื่องบินล่องหนเนี่ย ซึ่งจีนเองก็มีความหวังกับเครื่องบินรุ่นนี้ด้วย ที่จะเตรียมนำเข้าไปประจำการในกองทัพตามดีลที่ประกาศอย่างเป็นทางการคือจำนวน 57 ลำนะ และอันดับที่ 1 ของเราไม่ได้ไปไหนไกลอยู่แล้วนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่มีเครื่องบินรบล่องหนประจำการอยู่มากถึง 3 รุ่นหลักๆ และถ้านับจำนวนรวมณปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ 2,672 ลำกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่านี่เป็นตัวเลขที่โหดมาก ดีลหลักที่ทำให้สหรัฐทิ้งห่างจากประเทศอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นก็คือ F-35 Lightning ปัจจุบันจากการสั่งซื้อทั้งหมด 18 ล็อต สหรัฐมีการสั่งซื้อ F-35 รวมกันไปแล้วมากถึงกว่า 2,470 ลำ แม้จะเป็นการผลิตภายในประเทศแต่ราคาเฉลี่ยต่อเครื่องยังอยู่ในช่วงของ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นพื้นฐานและไล่ขึ้นไปถึงราว 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐในบางรุ่น อย่างไรก็ตามจากการสั่งซื้อ 2,470 ลำ ปัจจุบันสหรัฐเพิ่งได้รับมอบและนำไปใช้งานจริงใน 3 เหล่าทัพอยู่ที่จำนวน 665 ลำเท่านั้น อันดับที่ 2 คือเครื่องบินที่หลายคนยกให้เป็นสุดยอดของความลับทางการทหารอย่าง F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ขึ้นชื่อว่ามีเทคโนโลยีลับมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของโลก มีจำนวนประจำการอยู่ที่ 187 ลำ ราคาอ้างอิงต่อเครื่องน่าอยู่ที่ประมาณ 143 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าแพงเอาเรื่องมากๆ และลำสุดท้ายคือ B2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนเชิงกลยุทธ์ที่ปัจจุบันยังคงมีการใช้งานอยู่ในจำนวนเท่าเดิมคือ 19 ลำ ซึ่ง B2 ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก ด้วยราคาเฉลี่ยต่อเครื่องประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเอาเงินจำนวนนี้เนี่ยไปซื้อเครื่องบิน F-22 Raptor หรือ F-35 Lightning สามารถซื้อได้เกือบ 20 ลำเลยทีเดียวนะ แต่สิ่งที่ทำให้ B2 แตกต่างจากทุกลำบนโลกก็คือมันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเพียงแค่รุ่นเดียวที่มีเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงและยังเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบหนัก นั่นหมายความว่า B2 Spirit สามารถบรรทุกและทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ได้นั่นเองนะครับผม
Then it's your chance to be ruthless.